เดี๋ยววันนี้เรามาดูเจ้าคาคาชิจากนารูโตะกันนะ แต่ก่อนอื่นก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันนะครับ อยู่กับผมเอ็มคนเดิมนะครับนะ ซึ่งคลิปในวันนี้นะอย่างที่เกริ่นไปต้นคลิปนะว่าจะมาดูเจ้า ก็จะเป็นเจ้าคาคาชิฮาตาเกะนะ หรือว่าในเกมชื่อว่าทาคาชินั่นเองนะ ซึ่งสัตว์ที่เรามีเนาะก็เป็นเลเวลตอนอยู่ที่ 30สำหรับร่างนี้ยังไม่มี Category Leader นะ วางสูงสุดได้ที่ 6 ตัว มีค่า Modify เป็น 100 ทุกช่อง เป็นตัวละครธาตุสีม่วงนะ หรือว่า Purple นั่นเองเนาะ ซึ่งร่างนี้ก็ยังไม่มี Passive นั่นเองนะ เป็นตัวละครระดับ SR สามารถหาได้น่าจะตู้ทั่วๆไปเนาะ ตู้แรกมันมีอยู่แล้วแหละ World Legacy อ่ะ ปึ๊บ เป็นตัว 1.73%โอเค 3 ตู้ไม่มีก็มีแค่ Dragon Heart นะ 1.73%เนาะ หรือว่าสามารถหาได้จากใน Soul Banner นะ ก็จะเป็นตัวละครระดับ 10%นั่นเองนะ ก็ไปกันแบบเร็วๆเนาะสำหรับการเกริ่นขั้นต้นนะ เดี๋ยวเราไปดูในเกมไปแล้วกันเนาะว่าเจ้าคาคาชิเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ก็โอเคนะ เราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันนะว่าสำหรับเจ้าคาคาชิเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดูเรื่องของโมเดลกันก่อนเลยละกันนะ ก็โอเคสำหรับโมเดลก็เป็นประมาณนี้นะ คือเอาจริงๆนะ มันเป็นโมเดลใหม่แน่ๆเว้ย เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยคาคาชิมันไม่ได้มีความ 3D อย่างนี้นะ ก็คือมันจะเป็นแบบ 2D เลยนะ ที่เพิ่มเติมเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเสื้อนอกนั่นเองนะ ก็เลยทำให้มันมีความเป็น 3D นั่นเองนะ แล้วก็ท่ายืนของพี่แกนะ ค่อนข้างที่จะเท่เลยนะ ก็ถือว่าทำดีนะสำหรับเรื่องของโมเดลเนาะ ถือว่าเอามารีเมคใหม่ เอ้ยเฮ้ยเอ้ย yo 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 what happened is this <laughs> โอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะโมเดล ก็เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของท่าโจมตีแล้วกันเนาะ ก็สำหรับค่าวางก็อยู่ที่ 400 นะ ก็เดี๋ยววางกันเลย ปึ๊บ โอเค ก็สำหรับ damage ต้นนะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,090 เนาะ แล้วก็ระยะอยู่ที่ 40 SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ 4 วิ วางขั้นแรกก็ตีไปแบบ Circle ตีพื้นหรือ damage ตีแอร์ แล้วก็ยังไม่มี passive นั่นเองนะ ซึ่งการโจมตี กระสุนวงจักรปะไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะ ลาเซงกันเหรอ หรือคืออะไร กูไม่รู้จักนะ เพราะว่ากูไม่เคยดูเรื่องของนารูโตะเนาะ ซึ่งแอนิเมชันถือว่าใช้ได้อยู่นะ มีเสียงด้วยนะ คือที่สำคัญอะคือมันมีเสียงนะ แล้วก็ดูเรื่องของแสงเงาอะไรพวกนี้ก็ถือว่าทำดีนะ ซึ่งตอนแรกอะภาพมันสวยกว่านี้นะ แต่ว่ามือกูไปลั่นโดน low graphic นะ ภาพมันเลยเป็นประมาณนี้นะ ซึ่งท่าแรกก็ตีประมาณนี้เนาะ แล้วก็ทำ damage แค่1ฮิตนะ ก็เดี๋ยวอัพกันต่อเลย โอเค ขั้นต่อไปชื่อท่าว่า Clone Lightning Strike นะ ก็ตีเป็นแบบลาย ก็จะบวก damage เป็น 3,082 บวกระยะไปอีก 4 แล้วก็บวก SPA ไปอีก 1 นะ ก็จะตีเป็น 5 วินั่นเองเนาะ ก็เดี๋ยวลองอัพเลยแล้วกันนะ ก็ตีเป็นแบบลาย เฮ้ยท่าเท่นะท่าเท่นะ ท่านี้เท่เลย ก็จะทำมอนตัวเองออกมา2ตัวนะแล้วก็จะเชื่อมต่อไฟฟ้ากันแล้วก็วิ่งใส่มอนนะเนี่ยเห็นปะ เฮ้ยเท่ว่ะ แล้วพอแบบเอฟเฟกต์ตอนหายตัวเนี่ยเฮ้ยเท่เลยอะไอพอเป็นควันระเบิดหายตัวเนี่ย เดี๋ยวดูนะ เนี่ยเท่ว่ะนี่คือตัวโบราณนะเนี่ยแต่ทำเอฟเฟกต์โคตรเท่ ใช่ แต่เหมือนจะทำ damage แค่ฮิตเดียวนะ แอนิเมชันออกจะเท่นะทำไมทำ damage แค่ฮิตเดียวล่ะพี่ เนี่ยเห็นปะถ้ามันเท่ว่ะ เท่กว่าบางตัวที่เคยทำมาอีกนะ เงี้ยว ประมาณนี้ละกันเนาะก็เดี๋ยวอัพกันต่อเลยชมมาเยอะจัดเลย อ้าวจบแล้วอ่ะมี2ท่าเองเหรอก็สำหรับ damage อัพตันก็อยู่ที่ประมาณ 24,000 นะแล้วก็ระยะอยู่ที่ 60 SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ 5 วิอัพตันก็จะเป็นแบบไลน์แล้วก็ตีพื้น damage ตีแอร์แล้วก็ยังไม่มี passive นั่นเองนะก็เดี๋ยวลอง buff เลยละกันก็พอ buff แล้วเนี่ย damage จะอยู่ที่ประมาณ 32,400 นะแล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 73 ส่วน SPA ก็อยู่ที่ 5 วินั่นเองนะก็ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเจ้าคาคาชิร่างแรกนะก็เดี๋ยวเราไปทำการ evo แล้วกันเนาะ ก็โอเคนะเราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันนะว่าหลังจากที่เราทำการ evo เจ้าคาคาชิขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะก็เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดูเรื่องของโมเดลกันก่อนแล้วกันเนาะก็โอเคนะสำหรับโมเดลก็เป็นประมาณนี้นะเหมือนร่างนี้พี่แกจะเบิกเนตรข้างซ้ายแล้วนะซ้ายของพี่แกเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่แบบเท่ปะ ค่อนข้างเท่อยู่นะซึ่งกูไม่รู้นะว่าไอเนตรอันนี้เรียกว่าอะไรนะน่าจะเนตรวงแหวนมั้งเพราะว่ากูไม่เคยดูเรื่องของนารูโตะนะแล้วก็เหมือนเรื่องของท่ายืนจะเปลี่ยนไปนะ ส่วนเรื่องเสื้อผ้าก็คล้ายๆเดิมเนาะแต่เพิ่มเติมขึ้นมาเป็นสายฟ้ารอบๆตัวนั่นเองนะ ประมาณนี้ละกันสำหรับโมเดลเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของท่าโจมตีเลยละกันเนาะก็โอเคนะสำหรับค่าวางก็อยู่ที่ 2,200 นะก็เดี๋ยววางกันเลย ปึ๊บ โอเค ก็สำหรับ damage ต้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 13,170 นะแล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 50 SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ 5.4 วิวางขั้นแรกก็จะเป็นแบบไลน์แล้วก็ตีพื้นอยู่ในไม่ตีแอร์แล้วก็จะมี passive เป็น Decay นั่นเองเนาะซึ่งหลังจากทำการ Evo ขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะไม่มีวงเล็บท้ายชื่อนะวางสูงสุดได้ที่ 4 ตัวมีค่า Category Leader เป็น Master Technique นะก็จะบวก damage เป็น 80% และลบ SPA ไปอีก 10% นั่นเองนะซึ่งการโจมตีเป็นยังไงครับ ผสานมือนะ แล้วก็จะมีอะไรไม่รู้สีดำๆพุ่งออกไปนะ เนี่ย อะไรไม่รู้สีดำๆนะพุ่งใส่มอนเนาะ ซึ่งทำ damage แค่1ฮิตนะ เหมือนของโอบิโตะปะ เนี่ย มันคือคามุยปะ ไม่รู้อ่ะ ไม่เคยดูอ่ะ ปึ๊บ อ๋อ ทำ damage 4 hit ว่ะ ไม่ใช่ทำ damage hit เดียวนะ 1 2 เนี่ยทำ damage 4 ฮิต เอ้ย เอาเรื่องจัด 1 2 3 4ท่านี้ก็ทำ damage ประมาณ4ฮิตนะ 3 หรือ 4 4 นั่นแหละ ก็เดี๋ยวอัพต่อเลยแล้วกันเนาะ โอเคนะ ขั้นต่อไปชื่อท่าว่า Thousand Lightning Kunai นะ ก็ตีเป็นแบบ Circle ก็จะบวก damage เป็น 15,963 นะ บวกระยะไป 6 แล้วก็บวก SPA ไปอีก 0.9 นะ ใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ 5,200 นะ ก็เดี๋ยวอัพกันเลย ปึ๊บ โอเค ก็ตีเป็น Circle ค่อนข้างใหญ่นะ แล้วก็ตีแอร์แล้วนะสำหรับขั้นนี้ แล้วก็ทำการ SPA เนี่ย 6.3 วินั่นเองนะ ซึ่งก็ยังเป็น DK เหมือนเดิม มันเป็นคุไน Lightning อ่ะ แต่มันไม่เห็นมีเอฟเฟกต์ฟ้าผ่าเลย แล้วก็ที่สำคัญนะ ไม่มี sound effect ด้วยท่านี้ เดี๋ยวดูแอนิเมชันดิ ก็จะเป็นเหมือนการเคลี้ยงคุไนไปแบบไปข้างหน้าเยอะๆนะ แล้วก็จะมีแบบเป็นคุไนตามตัวเนาะ เนี่ยปุ๊บ ทำ damage 3 hit นะสำหรับขั้นนี้ ปุ๊บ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 ประมาณนี้ปุ๊บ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  คือเรื่องของคุไนมันก็สวยดีนะ มันก็คล้ายๆท่าของมินาโตะอยู่นะขั้นนี้ปุ๊บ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 อ่ะฮะ ประมาณนี้ อีกสักทีไป ปุ๊บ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  ประมาณนี้ทำ damage 3 hit นั่นเองนะ ก็เดี๋ยวอัพต่อเลยแล้วกันเนาะท่านี้ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันไม่มี sound effect เนี่ยแหละ ปุ๊บปุ๊บโอเคนะ ขั้นต่อไป ชื่อท่าว่า Ultimate Lightning Fist นะ ก็ตีเป็น Circle ก็จะบวก damage เป็น 31,927 นะ แล้วก็บวกระยะไป 6 แล้วก็บวก SPA อีก 0.9 ใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ 8,200 นะ ก็เดี๋ยวอัพกันเลย ปึ๊บ โอเค หูวงอย่างใหญ่นะ โอ้ แล้วก็ขั้นนี้เป็นเปลี่ยน passive เป็น Paralysis 2แล้วนะ ทำ damage ทุก 10 ครั้งเป็นเวลา 10 วิ ดูท่าโจมตีสิ โอ้โห เท่จังวะ คือท่านี้เท่เลยนะ กู้หน้าไอ้ท่าเมื่อกี้จัดเลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ วิท่าสวยอ่ะ อันนี้คือท่าสวยเลย ตึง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 แล้วก็ตุ้ม แล้วก็เรื่องของ sound effect ไม่ดังเกินไปนะ เอ้ย อันนี้ชอบว่ะ เอ้ย อันนี้ทำดี อันนี้ทำดี ดูดิ ปุ้งแล้วก็มีเอฟเฟกต์ระเบิดอีกรอบหนึ่งนี่โอ้โหอย่างเท่แอนิเมชัน ก็เหมือนจะเป็นการรวมกระสุนวงจักรมั้งหรือว่าอะไรสักอย่างอ่ะ คือบอลเกกิวะ <laughs> อะไรไม่รู้กูไม่รู้จักนะเออรวมไว้ที่มือเนาะแล้วก็ทำการแบบพุ่งเข้าไปหามอนนะ ซึ่งแม่งเท่มากเลยเว้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ลงมาแล้วก็เปี้ยงอีกหนึ่งฮิตนะ เชี่ยแบบ โอ้โหแม่งโคตรเท่อะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ้มแล้วก็ ตุ้ม เออเนี่ยอย่างเท่เลยนะ อีกสักทีไปปุ๊บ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  ตุ้มแล้วก็ ตูม เออ ซึ่ง อ๋อก็ตีนานอยู่นะ 7.2 วินะ แต่ก็เข้าใจได้นะ เพราะว่าท่ามันอลังการนะ เออ ซึ่งคำถามสำคัญเลยว่าตีกี่ฮิต จะนับตั้งแต่ตอนมันบินนะ หนึ่ง ก็ประมาณ2ฮิตแล้วก็คือตอนพุ่งใส่นะ แล้วก็อันเนี้ยหนึ่ง แล้วก็ฟ้าผ่าอีกหนึ่งทีนะ จะไม่นับ damage สีเหลืองๆนี่นะ เพราะว่ามันเป็นของสายฟ้านะ ปุ้ม แล้วก็ตูมเนี่ยก็คือเอฟเฟกต์ระเบิดมันเท่มากอะ เอฟเฟกต์ระเบิดมันเท่เวอร์อะดิ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เนี่ย ตูมโอ้โหอย่างสวยอะคือแบบคนทำแม่งสุดยอดอะเออ ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็เดี๋ยวอัพต่อเลย โอเคก็อัพตันแล้วนะ ซึ่งข้อเสียของเจ้าคาคาชิเลยคือวงมันเล็กไปหน่อยนะ คือวงระยะ range มันเล็ก แต่ว่า circle มันใหญ่นะเออ ซึ่งสำหรับ damage อัพตันเนาะก็จะอยู่ที่ประมาณ 425,460 นะ แล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 94 SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ 72 วิ อัพตันเป็นแบบ circle ค่อนข้างใหญ่นะ แล้วก็ตีแอร์ด้วยนะ แล้วก็มี passive เป็น paralysis 2 นั่นเองเนาะ ก็เดี๋ยวลอง buff เลยละกัน ก็พอ buff แล้วเนี่ย damage จะอยู่ที่ประมาณ 574,370 นะ แล้วก็ระยะอยู่ที่ 114 นั่นเองนะ ก็ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเจ้าคาคาชินั่นเองนะ ก็โอเคนะจบกันไปแล้วเนาะสำหรับการมาดูเจ้าคาคาชินะ ก็เป็นหนึ่งตัวละครนะที่ทำเรียกว่าทำเอฟเฟกต์ skill ได้ค่อนข้างที่จะเท่เลยนะ เออ แม่งเฟี้ยวจริงขั้นท้ายนะ เออ แล้วก็ passive paralysis 2มันก็เป็นหนึ่งใน passive ที่ค่อนข้างดีนะ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีคนเอามาเล่นนะ ซึ่งคาคาชิเนี่ย combo กับตัวหนึ่งเนี่ย ก็เป็นเจ้าตัวเนี้ย Lightning Amber อะถ้า combo กันมันน่าจะเก่งนะ เออ เพราะว่าตัวเนี้ยมันมี passive ที่ทำการ boost เรื่องของเขาเรียกว่าไอ paralysis นั่นเองนะ เออ ก็ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเจ้าคาคาชินะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าละกันว่าจะเป็นตัวอะไรสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว bye.